ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ 26 กรกฎาคม 2566 ครับ เป็นคำถามที่ได้รับกันมาเยอะมากเลยว่า จะมีการหยุดโอนเงินกลุ่มเปราะบางไหม เพราะต้องรอรัฐบาลใหม่ สตังก็เลยได้รับคำตอบแล้วนะครับ ขอบคุณและกันจากทางพม.พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะครับ จะบอกว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้รัฐบาลใหม่ แต่เขาได้วางแผนการจ่ายเงินกลุ่มเปราะบางไว้อยู่แล้วล่วงหน้า ดังนั้นสิทธิ์กลุ่มเปราะบางไม่กระทบไม่สะดุดยังโอนได้ตามปกติ และที่สำคัญคือในเดือนสิงหาคมนี้ยังไม่มีกลุ่มไหนได้เงินเพิ่มนะครับ ทุกกลุ่มยังได้เงินเหมือนเดิมนะ เด็กแรกเกิด 600 ผู้พิการ 800 ผู้สูงอายุขั้นบันไดอายุ 600 ถึง 1,000 บาทเหมือนเดิม อันนี้ตอบชัดนะครับหากคุณผู้ชมท่านใดนะไปดูข่าวมาว่าจะมีการหยุดการจ่ายเงินเนี่ยถือว่าเป็นข่าวปลอมนะ สตางค์บอกก่อนนะครับว่าไม่มีการหยุดการจ่ายเงินแต่อย่างใดสบายใจได้ อยากดูข่าวจริงกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา 4:30 นถึง 5 โมงเย็นเบอร์นี้เลยครับ 0825171297 ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ 4:30 นถึง 5 โมงเย็นอย่าลืมโทรมานะครับ